สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Tea6 เองแล้วก็อยู่เกม tcg Simulator นะครับ หายไปซะนาน อยู่กับ กลับมาอีกแล้วกับ TCG นะครับ คือจริงๆก็ไม่ได้จะหายไปหรอกนะ แต่ว่าผมแจ้งไว้ในชุมชนแล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกท่านเห็นหรือเปล่าก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็นหรือเปล่า แต่ว่าคือผมอ่ะอัดคลิปไว้แล้ว แล้วผมกะว่าตัดเอาไว้ตัดอ่ะสัปดาห์ที่แล้ว เอ้ยไม่สัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์นี้ เพราะว่าผมอ่ะรู้ว่าสัปดาห์นี้งานมันยุ่ง ก็เลยจะตัดไว้รอ สรุปแม่งอัดคลิปมา ลืมเปิดไมค์แม่งฮาเลยทีนี้ นี่ผมไปทำตรงนี้มา ผมเพิ่มตรงนี้มา นั่นแหละ คือที่จะบอกคือผมเพิ่มตรงนี้มา เป็นห้องเพิ่มในการเล่นการ์ด อาจจะทำให้รายได้เรามากขึ้น มาไหนๆมาแล้ว นี่ผมได้ตัวโหดๆมาเติมเลย เห็นไหมสุดยอดก็ระหว่างที่ผมไม่ได้อัดผมว่าเออช่างแม่งก็นั่งฟาร์มเรื่อยๆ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  ไปแล้วตัวโหดมาขาย ผมลืมไปหมดแล้วนะ ตัวไหนเทรดได้ตัวไหนเปิดได้ เหมือนพวกนี้ เปิดได้เกือบหมดเลยมั้ง ผมจำได้ว่าเปิดตอนที่แบบว่าผมไปเล่นนอกรอบอะนะ แม่งแบบดวงดีโคตรๆเลย ไปเราดูก่อนมีอะไรยังไม่ ซองนี้แม่ง เหมือนตอนล่าสุดที่เล่นของผมเล่นนะแม่งแบบคนแม่งไม่เปิดซองเลยซองแม่งแบบสะอาดวิ่งไม่มีฝุ่น ไม่มีคนซื้อเลยเหี้ย คุณอาจจะสังเกตมีตรงนี้ด้วยตอนแรกผมคิดว่าที่วางของนะเว้ย แต่ว่าแม่งเป็นแบบเอาชั้นวางพวกการ์ดอะไรเงี้ยเผื่อมีคนแบบแม่งซื้อเป็นแพ็คอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แม่งเอาไว้วางแพ็คจริงๆแหละแต่ว่าแพ็คแบบไม่ได้ขายอะแพ็คโง่ๆอะ โศกเศร้าโศกเศร้า เออ เชี่ย ผมอะเล่นมาผมไม่ได้เล่นมาเกือบสัปดาห์แล้วผมก็ลืมแล้วว่าผมปลดไปยังกูไม่ได้ปลดนี่หว่าไอ้เหี้ย ปลดเลย 1,500หายไปแล้ว ซองนี้ไม่เหลือจะไม่เหลือแล้ว เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยอันใหม่หรอผมเพิ่งเห็น เฮ้ยอัปเดตตอนไหนวะนี้ อะไรเนี่ยเอ้ย Ultra Pro เลยเหรอ What the hell คืออะไรอะ ช่างแม่งเปิดละอ้าวเปิดยาก ไปเราเปิดร้านเออว่ะ ตังมันถ้าตังมันเยอะเล่นระดับหนึ่งมามันต้องแบบนั่งปลดนี้ด้วยว่ะ แต่ต้องมีกระตังแล้วก็รวยกัน เฮ้ยอะไรอะ ระบบจ้างคนเนอะ เฮ้ยโหดนี่ว่ะ จ้างคนเหรอแล้วเราจะเอาที่จ่ายตังไว้ไหนอะ Restock speed โอ้ Check out speed normal ต้องการ300 per day โอเค เป็นคนเติมของอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีอันนี้ให้เราแบบว่าเป็นชั้นวางของให้เราเพราะว่ามันจะได้เติมสต็อกได้ไวขึ้นเข้าใจทุกอย่างแล้วแหละ โอ้ มันราคาตลาด675มึงขอ810กูขอ200ได้ไหม <laughs> งั้นขอ600ได้ไหม ให้กำไรผมสัก75เออไป เฮ้ย มีระบบจ้างคนอยู่ว่า อยากลองแล้ว อยากลองจ้าง แต่ว่าผมไม่คิดว่าร้านเราจะใหญ่มันเยอะพอขนาดต้องจ้างคนเลย มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเว้ยนี่ มันก็ใหญ่ระดับหนึ่งแหละที่ต้องเติมของอ่ะ เดี๋ยวลองจ้างดูก็ได้ เพราะว่าเราก็ต้องเติมของเยอะ แต่ว่าเราต้องเป็นทำ โอ้ เราต้องทำเป็นไอเนี่ยที่วางชั้นของเยอะๆเลย เราก็เริ่มรวยแล้ว กระตังเริ่มมา อุ้ย ถูกแล้ว ถูกแล้ว ตกใจคิดว่ากดผิด ครับผม เขาอยากเทรด จากนี่เป็นตัวนี้ แต่ว่ามันผมไม่มีอะดิ โทษที เจอกัน เดี๋ยวผมขอดูระบบจ้างงานก่อน เฮ้ย ฉีดสเปรย์ใส่คนตัวเหม็น ครบ500ครั้ง ได้สีทองเหรอ เอาไปใส่เพิ่มแป๊บ โอ้ ซื้อเยอะมาก ลูกพี่ ตา ไอเนี่ย ดีดีหว่า ตาดีดีหว่า คนตัวเหม็นมันลุกลามอ่ะ โอ้ ถ้าได้ราคาพันมันก็ดีเลย ถ้าได้ราคาพันถูกอะนะ ถ้าได้ราคาถูกก็ดีแหละ แต่ว่าราคามันก็ กำไรนิดเดียวเองอะ ขอ1,600ได้ปะ กำไรก็เกือบ100อะ เดี๋ยวรอคนนั้นไปก่อน เราค่อยแอบวางขาย Restock ก่อนต้องมี shelter 2อันปะวะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไง อย่างนั้นเราก็ต้องเก็บของมาดองไว้ดิ แล้วจะดองไว้ไหนนี่ โอ้ย มีคนซื้อมังวา โอ้ มันราคา1,000แต่คุณอยากได้ในราคา800หรอครับ มันก็พร้อมที่จะจ่ายอะแต่ผมขอลดสักหน่อยได้ไหม โอเค อุ้ย ตัวแพง โห รวยเป็นกอบเป็นกำ โอ้สวัสดีครับผม ไม่อะ เยอะละ ของดีเฮียเก็บไว้ อย่ามาขายผมเลย ซองม่วงออกฮะวันนี้ซองส้มไม่ออกแทน แม่งฮา สวัสดีครับผม เฮ้ยไปคนเก่าปะเนี่ย ซองส้มไม่ออกเหรออุ้ยมันหยิบเองแล้วครับคุณอะไรวะเนี่ยเออมือไม่หยิบเอง ไปไปไป เอา เฮ้ยเป็นอะไรวะ มือไม่หยิบเองอะไรวะนี่ มันอยากให้เปิดกาชาเลยอะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราจ้างคนมาเพิ่มเราจะเปิดไหวไหมเพราะตอนนี้เราก็ทำอะไรเองไหวอยู่ยกเว้นเติมของ หรือว่าการที่เราเติมของไม่ทันก็คือเราไม่ไหวแล้ววะ คิดหนัก ไปนั่งนี่ไปผมเปิดซองสักหน่อย ซองนี้จริงๆซองส้มเป็นซองที่ดีมามีโอกาสได้ โอ้เนี่ยผมบอกแล้วมาเลยการ์ดดีๆส่วนใหญ่ผมได้จากซองส้มเกือบหมดเลย โอ้ ได้ของราคาถูก มีคนมาต่อรอเดี๋ยวเรารีบไปเลย เอ้ยรีบเปิดเร็วๆ เรียบร้อย
5 minutes later.
ไปได้เวลาเปิดแล้วเปิดด้วยซองแดงแหละเหลือน้อย เหลือ10ซองเองไม่พอไอ้สัสเหลืออีก2ซอง มือมันถือได้8ซองนะ เปิดเลยแล้วกัน โล่ง เอ้ยซองแดงโอ้ มันแค่15บาทเองกระจอก เอ้ย มึงเพิ่มมา13บาทไม่ทำให้ดีขึ้นหรอก เออบ่นปุ๊บไม่เพิ่มมาอีก13บาทเลย เอ้ยเพิ่มมาอีกดิ เกินเหลือเกินนี่ เหลือซองอะไรเหลือซองเหลืองในปริมาณ10ซองดูดิ แข่งกันกับซองแดง เอ้ยไม่ใช่ซองเหลืองดิอันนี้ซองม่วง กำลังจะบอกไม่เงียบเชียบเลย ตั้งเราไม่ได้รวยขนาดพอจะไปจ้างคนเนี่ยเรา หมื่นก็พอได้ไม่รู้เหมือนกัน เราสีฟ้าเราได้ไป10 บาทแล้ว สีม่วงมันได้20กว่าๆสีฟ้าดูดิ แต่สีฟ้าผมไม่ค่อยอยากเปิด ไม่เชื่อใจซองแม่งกาก เฮ้ย บอกกากปุ๊บแม่งของขึ้นเลย ตอนนี้ได้ประมาณ20แหละของซองฟ้า เกือบเท่าซองไอซองม่วงละ โอเค มันเท่าละ มันเกินละ แต่จริงซองฟ้ามีเยอะกว่าด้วย มันมีเยอะกว่าอยู่ประมาณ1อัน1แพ็คเรียบร้อยซองฟ้าชนะ เฮ้ยสุดยอดซองม่วงเงินกาก สรุปซองแรกๆแม่งโหดซองหลังๆแม่งกระจอก ให้เงินปลดไปงั้นแหละ แต่จริงกระจอก ซองส้มเราเปิดไปช่วงหนึ่งครับมันไอช่วงไอระหว่างรอลูกค้ามา ก็ได้ดีอยู่นะ โอเคเคียวจะไม่ออกแล้ว เดี๋ยวจบวันนี้ไปเดี๋ยวผมไปนี่ เดี๋ยววันถัดไปเราลองจ้างคนมาดู ลองดูลองดูลองดู ลองเป็นผู้ว่าจ้างเราเป็นนายจ้าง เปิดจนง่วงแล้วเนี่ยเงียบเกิน ไม่มีเสียงวิ่งไม่ให้ประเทืองหัวเลย แม่งเงียบมาก โย่ เนี่ยมาวันถัดไป วันที่37ว่าเราจะลองจ้างงานดูแล้ว น่าจะได้อยู่ละมั้ง มันต้องเตรียมของมาแบบว่าให้มันมาเติมของให้หรือเปล่าวะ ผมไม่มั่นใจนะ ช่วงนี้ก็ระวังระวังหน่อยนะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะ แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมพูดไม่เหมือนเมื่อวาน ผมไม่ได้อัด <laughs> ไอ้สองคลิปเนี่ย ไอ้คลิปที่อยู่คลิปเดียวกันอะผมไม่อัดคนละวัน <laughs> เมื่อวานตอนแรกกะว่าจะอัดอยู่แต่แบบรู้สึกขี้เกียจ ก็เลยอัดแค่วันเดียวพอ อีกวันหนึ่งมาอัดวันนี้ คลิปก็น่าจะลงวันนี้แหละ ไม่ใช่วันที่37ในเกมนะ หมายถึงว่าวันอาทิตย์นี้
One hour later.
ไป ลองระบบ เราจะมาลองระบบจ้างคนกันดูครับ ไหนดูซิ ชื่อ Zachary Call Restock Speed ระดับ Normal Check out Speed ระดับโคตร slow ช้ามากๆ จ่ายเงิน 50 per day ต่อไป Terence Fair เฟย์ป่ะวะ อ่านไม่คล่องเหมือน ไม่รู้เหมือน Restock Speed Slow Check Speed Normal มึงต่างจากคนเดิมยังไงวะ อ๋อ ต่างจากคนเดิมก็คือ Check Speed เร็วแต่คนแรกมัน Restock กลางๆ แต่ว่า Check Speed ช้า เราก็อยากได้คน Restock นะ ลองคนถูกก่อนไหม ถูก โลนซาเดนนิสแบรนดอน ชิโอ้ เราแบบเร็วมากในการ restock สต็อกเราไปน้อยเกินเอางั้นเราเอาเป็นนี่ดีกว่าจ้างเขามาก่อน มาลองจ้างครั้งแรก ในราคา500 บาท ว่าแต่เขาอยู่ไหนวะ เอ๊ะ คุณหรือเปล่า หรือมันมาวันพรุ่งนี้วะ The work in other shop for a few months and just finished at school so I have time to work for ว่าแต่มันมาตอนไหนอะหรือว่ามันมาพรุ่งนี้วะมาพรุ่งนี้ผมต้องอัดอีกวันหนึ่งอะเนี่ย เฮ้ยเห็นแล้วฉุน แต่ตังฟรีเหรอเดี๋ยวตังฟรีเหรอ อยู่ไหนเนี่ย หรือมันไม่เข้างานวะ เราต้องมีเคาน์เตอร์เช็คเอาท์อีกอันหนึ่ง ไม่น่าใช่เว้ยใช่ยังไงวะ จ้างคนมาแล้วเราต้องทำไงต่อ เป็นการตั้งคำถามที่สุดโหดมากแล้วคนที่เราจ้างมันไปไหนอะมันเข้างานช้าเหรออันนี้โดนหักเงินเดือนนะเงินหักโดนหักรายวันด้วยเนี่ย โอ้ได้ไง โอ้เจอแล้วเจอแล้ว restock shelf เลสนี่คืออะไรนะไม่รู้แฮะ main counter ไป มึงทำหน้าที่รีของ แต่ว่าไม่ค่อยมีของให้รี พี่ ของดีเฮียเก็บไว้เถอะ เฮ้ยโอ้ยมันรีให้เหมือนอ๋อเราเอาวางไว้เฉยๆมันก็รีให้เหมือนกันไม่ต้องไว้ตรงนี้เอ้ยสุดโดดีกว่า ไป โอ้นี่ไงตัวอะไรแพงเราขายออกแหละ มันอ๋อมันวางของอยู่ ผมกำลังดูอยู่แม่งแบบยืนมองแล้วก็เบลอเบลอ ได้ยังไงไม่เหมือนคน restock อะไม่เหมือนขอทาน88เออผมไม่กด5ลืม โอ้ซื้อมาเยอะมาก ต้องไอ้หนุ่มนั่นมันต้องมารีของให้เนี่ย เพราะว่ามังวาหมูออกไปแล้ว ว่าไงครับผม ไม่มีอะดิแต่เอาตัวแพงแลกตัวถูกเลย ไม่มีครับ เอ้ย เกือบแล้ว ขาด3 บาท ไหนโนมเป็นไงบ้าง โอ้ โอ้ ความเร็วในการวาง โอ้ เร็ว เร็วเหลือเกิน น้ำตาจะไหลตกใจเลยเนี่ย เร็วเกินไปว่ะ เร็วเกินไปจนแบบผมสามารถกินข้าวได้หมดจานเลย แม่งเร็วเกิน มันไม่ใช่ว่ามันจะรีของที่มันแบบว่าเหลือร่อยหรอแล้วใกล้หมดแล้วเหรอ แต่มันแบบไปวาง บูธใหม่เลยอะ ถ้าอย่างนั้นผมก็ทำได้ดิ เด็กสมัยนี้ทำงานไม่เป็นเล่นแต่เกม ไอสัตว์ว่าแต่เขากูยังไม่ได้ที่ฝึกงานเลยไอ้เหี้ย มาไหนดูดิ ถ้าเท่านี้รับ ขอเท่านี้ได้บ่ เออ ได้สินะ แจ๋วจริงๆ ถ้ามันรีของรัวๆอย่างนั้นเราต้องเอาของมาเติมให้มันไปดิ โอ้ย มีคนซื้อแล้วเหรอ แจ๋วดิ มันก็เติมใหม่เลย โห หน้าแม่งซ้ำกันหมดทุกใบเลยเมื่อกี้ อะไรเนี่ย โปรโมเหรอ เฮ้ย ทำไมบ๊อบเป็นสีเหลืองอะ อันใหม่เหรอ สุดเท่นี่หว่า โห เป็นการกดที่ slow life มาก มันจะ slow ขนาดนี้ไม่สไลด์ไปเลย ผมว่าเขาจัดสต็อกระดับ normal ไม่ใช่เหรอ นี่ขนาด normal เลยนะ มามั้ง 1929.06 โอ้ลดไปนิดเดียวเองนะ คนไม่ค่อยซื้อการ์ดแล้ววันนี้ เอาอันนี้มาใส่ตรง เติม เราจะเปิดซองที่มันลดไปเยอะๆ เราจะเปิดส้มเราจะเหลือไว้ดีกว่า ส่วนเราจะเปิดม่วงกับแดงนะ EP นี้ ส้มเราเก็บไว้เหลือเยอะเกิน เดี๋ยวเปิดมันเกิน ดูก่อน อ๋อ จะบอกว่าถ้า2ซองเนี่ยโชคดีผมจะเปิดส้มด้วย ได้ไปแล้ว30 กว่าบาท ถือว่าโชคดีอยู่ แต่ถ้าดีกว่านี้ถ้าได้อีกประมาณสัก โอเคได้ ถ้าเกณฑ์ถึง100เดี๋ยวผมเปิดสีส้มเลย เสื้อสีส้มด้วย ตอนนี้ประมาณ50 กว่า 50 กว่าบาท พวกตัวที่มันวิ่งวิ่งวิ่งเมื่อกี้ ไปเดี๋ยว ลองแดงต่อ แล้วก็ต่อด้วยม่วง 60 กว่าๆแล้ว 60อันนี้ได้ประมาณ90แล้ว มาวีอีกรอบหนึ่งคือผมเปิดแพ็ค ไอ้สีส้มเลย โอ้โห เชี่ย เปิดแล้วต้องเปิดแล้ววันนี้แสดงว่าค่อนข้างโชคดี เอ้ยวันนี้มันโชคดีวะ หรือไม่โชคดีแค่แพ็คสีแดงวะ full art ไม่เร็วไม่เร็ว โอ้ยวันนี้ไม่โชคดีจริงวะ เชี่ย20ได้อยู่ ชิวๆชิวๆเดี๋ยวถ้าดูเชิงสีส้มมันดีอ่ะเดี๋ยวเปิดสีฟ้าต่อเลย มาลองดูผมจะไม่ต้องลองเปิดสีฟ้าละ สีส้มเอ้ยมันเงียบจังโอ้โอเคมีวิ่งสักหน่อย แต่เกณฑ์คือ100สีส้ม เพิ่งได้ไป17เอง ไม่วิ่งว่ะผมว่าสีส้มเงียบว่ะสีฟ้าเราไม่ได้เปิดแน่เลย มันแบบเงียบกริบเลย ถ้าพลิกไม่ได้เราก็จะโอ้31เอง รวมกันได้30กว่าๆเองไม่ถึง100เลย ไม่ถึง100ไม่เปิดนะครับผมบอกให้ ยังงงอยู่เลยว่าทำไมมันเป็นสีเหลืองสุดเท่วะ ไป EP นี้จบเลยอย่างน้อยเราก็รู้แล้วว่าการจ้างงานเป็นยังไง มันจะขึ้นว่าก็ได้กำไรเยอะเพราะว่ามันขายการ์ดออกเยอะ แบบขายแยก ไป EP นี้เดี๋ยวจบแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมก็ไปแอบเล่นแหละ จะได้จบเกมนี้แล้วก็ เปลี่ยนเกมอื่น จบเกมนี้ผมก็จะนั่งเล่น Minecraft โปเกมอนยาวๆแล้วก็จะมีเกมอื่นมาเสริมทีหลังแหละ เพราะงั้น โชคดีครับระวังตัวเรื่องฝุ่นด้วยเพราะงั้นบ๊ายบาย